ทัณฑ์รักบำเรอ EP 6 ตอนพิษรักแรงหึง หลังจากนั้นไม่นานมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอก้าวเข้ามาในห้องพร้อมทั้งแนะนำตัวว่าตนเองชื่อลินดา เจ้าหล่อนถูกมอบหมายให้มาอยู่เป็นเพื่อนพัชนันในช่วงที่ปวริศออกไปตรวจงานภายในเรือ ซึ่งต้องใช้เวลานานเป็นวันๆเลยทีเดียว ฉันอยากออกไปข้างนอก หญิงสาวเอ่ยขึ้นเมื่อยืนมองสายน้ำที่ทอดไกลอย่างไร้ขอบฝั่งขณะที่เรือลำใหญ่ไหลล่องไปเรื่อยๆ ไม่ได้ค่ะ นายหัวบอกว่าให้คุณอยู่แต่ในนี้ ลินดาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดเช่นกัน ซึ่งทิพัชนันเองรู้สึกไม่ชอบเหมือนกันที่ถูกจำกัดพื้นที่ให้อยู่แบบนี้แม้ว่ามันจะกว้างขวางมากเท่าไรก็ตาม อีกทั้งคนที่เขาให้มาอยู่เป็นเพื่อนดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ถามคำตอบคำซ้ำสายตายังมองมาอย่างดูถูกอีกต่างหากฉันไม่ไปไกลหรอกน่านี่เป็นคำสั่งค่ะ ฉันคงทำตามความประสงค์ของคุณไม่ได้หรอก ทิพัชนันกำปั้นแน่น อยากเดินเข้าไปตบซักเปรี้ยงพร้อมกับนึกเกลียดไปถึงเจ้าคนจอมบงการที่ออกคำสั่งนั้นนัก แล้วจะให้ฉันอยู่แต่ในนี้หรือไง ฉันอึดอัด จนกว่านายหัวจะเบื่อนั่นแหละ คงอีกไม่นานหรอก เพราะที่แล้วที่แล้วมาก็ไม่น่าจะเกิน3 วันถึงจะถูกส่งกลับ พูดพลางแสยะปากออกมาอย่างดูถูกด้วยรู้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นยอมพลีกายให้เจ้านายสุดหล่อของตนอย่างเต็มใจนั่นเอง ทนเอาหน่อยก็แล้วกัน ออดอ้อนเยอะๆเข้าไว้เผื่อจะได้ของติดไม้ติดมือชิ้นใหญ่กลับบ้าน คนฟังแทบจะกรีดร้องกับถ้อยวลีที่เชื่อเฉือนยิ่งนักของคนตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือแม้แต่ลูกน้องก็พากันดูถูกเธอไปหมดแล้วหรือนี่ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ตามใจ ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ ว่าแล้วยักไหล่อย่างไม่ยี่ล่ะพร้อมทั้งมองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าอย่างดูถูกเหยียดหยาม ออกไป พอทนไม่ไหวจึงขึงตาใส่อย่างเอาเรื่องเช่นกัน ในเมื่อพูดดีๆแล้วไม่ยอมเป็นมิตรด้วยก็ต้องร้ายใส่เสียเลยจะได้รู้ว่าไม่ใช่จะยอมอยู่ใต้อานัตให้กดขี่อย่างเดียว ลินดาผงะเหมือนกันเมื่อโดนไล่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะกล้าเอ่ยปากนั่นเอง คิดว่าฉันอยากจะอยู่นักหรือไง ในเมื่อไม่อยากอยู่ก็ไสหัวออกไปสิแล้วไปบอกนายหัวของเธอด้วยว่าฉันจะอยู่ภายในเรือนี่แหละ ไม่หนีไปไหนหรอก แล้วจะหนีไปไหนล่ะอยู่อย่างสุขสบายขนาดนี้มีแต่คนอยากจะอยู่ต่อกันทั้งนั้นแหละ อย่ามากัดฟันพูดเลย จะไปดีๆไหม ที่พัชนันเดินเข้าหาเป็นไงเป็นกันพูดอย่างนี้อย่าอยู่เลยขอตบสักเปรี้ยงก่อนเถอะแต่พอจะเงื้อมือขึ้นกลางอากาศก็ได้ยินเสียงหนึ่งขึ้นก่อนที่ลินดาจะรีบวิ่งไปหลบอยู่ทางด้านหลังคนคนนั้นหยุดนะดวงตาคู่สวยจ้องนิ่งไปยังคนตัวใหญ่กว่าอย่างไม่กลัวเกรงแม้ว่าบนเรือนี้เขามีอำนาจที่สุดแต่ตอนนี้มันสุดจะทนแล้วจริงๆส่วนใหญ่คนที่มาดูแลเธอแอบยิ้มราวกับสะใจนักหนาเมื่อหญิงสาวถูกตำหนิมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายคนของผมแล้วฉันทำหรือยังล่ะย้อนกลับด้วยความฉุนโกรธไม่กลัวแล้วว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไรลินดามีหน้าที่ดูแลคุณไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ใครอยากได้อะไรก็บอกสิเธอจะได้หามาให้ฉันแค่อยากออกไปข้างนอกเท่านั้นแต่คนของคุณเขาไม่ให้ฉันออกไปคราวนี้ตาคมไปมองคนทางด้านหลังบ้างดังนั้นเจ้าหล่อนจึงทำหน้าเสียไปหน่อยหนึ่งออกไปเอ่ยเสียงเบาทว่าเฉียบขาดทางสายตาลินดาค้อมตัวให้เล็กน้อยพร้อมทั้งหันมาทางทิพัชนันแวบหนึ่งอย่างไม่พอใจ ก่อนจะหมุนตัวกลับออกไปจากห้องอยากออกไปทำไมไม่พูดดีๆคนของผมเป็นคนสุภาพบอกอะไรเขาทำให้ได้หมดนั่นแหละพอพ้นร่างของสาวใช้แล้วชายหนุ่มก็เล่นงานคนตรงหน้าต่อทันทีฉันบอกแล้วแต่ที่ผมเห็นไม่ใช่อย่างนั้นคุณจะใช้กำลังกับคนของผมคนของคุณเขาหาเรื่องฉันก่อนหาเรื่องยังไงไปถามเองสิ แต่อ้อใช่สินะฉันพูดอะไรไปคุณคงไม่เชื่อหรอกคนของคุณถูกเสมอที่ผมบอกว่ารับนิสัยพ่อมาเต็มๆนั่นคงไม่ผิดจริงๆริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันมือเรียวกำแน่นทอดสายตามองค์หนุ่มหล่อตรงหน้าเขม็งมันคงไม่ใช่เป็นเฉพาะฉันกระมังเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันก็เป็นเหมือนกันคุณหมายถึงใครต้นแขนเรียวถูกกระชากกลับเมื่อเจ้าหล่อนหมุนตัวกลับไปยังมุมหน้าต่างฉันเจ็บนะอย่ามาสำออยบอกมาว่าหมายถึงใคร หญิงสาวไม่ตอบนอกจากพยายามสะบัดต้นแขนตนเองให้เป็นอิสระ แต่ดูเหมือนว่ายิ่งขยับนิ้วแข็งแรงของชายหนุ่มก็ยิ่งกระชับแน่นมากขึ้นพอรู้สึกเจ็บจึงเลิกดื้อดึงอีกต่อไปอยากรับก็รับไปสิท่าทางพยศแบบนี้สิผมชอบมันจะได้มีรสชาติรู้ไหมตั้งแต่คืนนั้นผมติดใจจนอยากจะอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนเลยรู้หรือเปล่าสายตานั้นมีแววกรุ้มกริ่มเธอรู้แล้วว่าเขาหมายถึงอะไร ดังนั้นจึงพยายามดิ้นอีกรอบไม่นะอย่าเข้ามาใบหน้าหล่อเหลากระตุกยิ้มขึ้นอย่างมีเลศในบ่งบอกว่าต้องการสิ่งใดอย่างชัดเจน ร่างบางถูกรั้งเข้ามาหาอกแกร่งอย่างรวดเร็วพร้อมกับจมูกโด่งคมฝังเข้าหาซอกคอขาวหอมกรุ่นด้วยท่าทางชื่นใจในหัวคะ ขอโทษค่ะเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนทำให้ปวริศผละออกจากร่างนุ่มนิ่มนั้นด้วยท่าทางเสียดายก่อนตาคมจะตวัดตาขวางหันไปยังคนทางประตูอย่างอารมณ์เสียพลางกล่าวเตือนเสียงห้วนบอกแล้วไงว่ามีอะไรให้เคาะประตู คือคุณเนตรมาค่ะคิ้วเข้มขมวดมุ่นรู้สึกประหลาดใจเมื่อคนซึ่งถูกกล่าวถึงปรากฏตัวบนเรือของตนทั้งที่วันก่อนตอนเจอกันหญิงสาวบอกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่เกาหลี1 อาทิตย์ใครมาส่งไม่ทราบค่ะแต่เรือยนต์ที่มาส่งกลับไปแล้วแล้วตอนนี้เธออยู่ไหนอยู่ ทว่ายังไม่ทันที่สาวใช้จะตอบร่างบอบบางของสาวสวยนามว่าเนตรนภาก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับตรงดิ่งมายังชายหนุ่มทันทีคิดถึงจังค่ะฤทธิ์ไม่พูดเปล่าเจ้าหล่อนเข้ามาโอบคอเขาพร้อมทั้งสูดจมูกลงที่ใบหน้าชายหนุ่มไปฟอดหนึ่งโดยไม่สนใจว่าจะมีใครอยู่หรือไม่ ด้วยความที่คนบนเรือรู้จักเธอกันทุกคนในฐานะเจ้าสาวในอนาคตของนายหัวของตนนั่นเองคนโดนหอมแก้มยืนนิ่งไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นออกไปซิโมยืนเซ่ออยู่ทำไมละหล่อนเอ๊ะนี่เธอเป็นลูกเลี้ยงพี่ปานี่เธอมาอยู่บนนี้ได้ยังไงพอมองดีๆเจ้าหล่อนกลับจำอีกฝ่ายได้คำถามนี้คงต้องรอคำตอบจากคนข้างๆคุณแล้วล่ะค่ะตอบกลับด้วยท่าทางเฉยเมยเนตรนภามองทั้งคู่สลับกันก่อนจะเอ่ยว่ายังไงคริสทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่มีคำตอบจากชายหนุ่มด้วยเพราะรู้สึกรำคาญแล้วนั่นเองกับเสียงแวดแวดของเจ้าหล่อนตกลงเป็นเรื่องโกหกงั้นหรือคะแม่นี่ไม่ใช่ลูกเลี้ยงพี่ปาแต่เป็นนางบำเรอที่เล่นการพนันจนหมดตัวแล้วไม่มีเงินจ่ายสินะถึงได้เอาตัวเข้าแลกที่พัชนันเม้มริมฝีปากแน่นยอมรับว่าโมโหมากเหมือนกันโดนดูถูกเรื่องนี้จะโทษใครไม่ได้เพราะตอนนี้ฐานะของเธอก็ยากที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจเรื่องแบบนี้ฉันไม่ถือหรอกเพราะเกิดขึ้นออกบ่อยผู้หญิงอย่างเธอจะมีศักดิ์ศรีอะไรในเมื่อตั้งใจมาถ่างขาให้เขาถึงที่แล้วไม่ใช่เหรอสำส่อนจนชินโอยเนตรนภาร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกฝ่ามือประเคนเข้าให้อย่างแรงเล่นเอาชาไปทั้งหน้าเลยทีเดียว ส่วนปวริศยืนอึ้งห้ามไม่ทันอีกทั้งไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปกติเขาด่าทอพัชนันมากมายนอกจากอาการโกรธที่แสดงออกทางสีหน้าแววตาก็ไม่เห็นเธอโต้ตอบในรูปแบบอื่นกะแกกล้าตบฉันอย่างนั้นเหรอใช่ฉันจะทำมากกว่านี้ด้วยถ้ายังใช้วาจาต่ำๆไม่ให้เกียรติฉันแบบนี้อีกถึงฉันจะเป็นคนแบบไหนเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกฉันแล้วอย่าคิดว่าจะกลัวนะที่ฉันอยู่ที่นี่ก็เพราะความจำเป็นเท่านั้นหรอกหมดเวลาฉันก็จะไปทันทีเหมือนกันงั้นก็รีบไสหัวไปเสียสิมายืนเสนอหน้าตรงนี้ทำไมแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันไม่จำเป็นต้องรู้จักหรอกเพราะคนที่นี่หน้าตาไม่บ่งบอกเลยว่าน่าคบเพียงแค่แฟนเธอเอ่ยคำเดียวว่าไม่ให้อยู่ฉันก็จะไปในทันทีประโยคนี้เธอหันหน้าไปกดดันชายหนุ่มแบบเต็มๆซึ่งปวริศเองก็รู้ตัวเช่นกันดวงตาคมจ้องเขม็งเอาเรื่องที่เธอกล้าดึงมือเนตรนภามาช่วยเหลือเจ้าเล่ห์ได้เลือดพ่อจริงๆปวริศกัดฟันกรอดในขณะที่ทิพัชนันยักคิ้วยิ้มยั่วยุผู้หญิงอีกคนเธอรอลุ้นว่าคนอย่างเนตรนภาจะสำคัญแค่ไหนในความรู้สึกของผู้ชายป่าเถื่อนคนนั้นฤทธิ์คะงั้นคุณก็จัดการเนรเทศมันขึ้นจากเรือได้แล้วค่ะ ซึ่งก็ได้ผลเพราะคราวนี้เนตรนภาหันไปบอกคนข้างๆด้วยท่าทางหน้าหมั่นไส้ทีเดียวยังไปตอนนี้ไม่ได้หรอกครับคำตอบของเขาเล่นเอาคนฟังทำหน้าประหลาดใจกว่าสิ่งใด ทำไมคะมันกล้าทำร้ายฉันขนาดนี้คุณยังไปเข้าข้างมันอีกเหรอคะผมไม่ได้เข้าข้างแต่ที่ผมไม่ให้กลับเพราะเธอยังมีผลประโยชน์กับผมอยู่ผลประโยชน์เรื่องบนเตียงนะหรือคะคุณจะเข้าใจว่าอะไรก็ช่างคุณเถอะผมขี้เกียจอธิบายกล่าวจบพร้อมทั้งก้าวจากไปด้วยท่าทางเบื่อหน่ายเนตรนภาตวัดสายตามายังทิพัชนันด้วยท่าทางเอาเรื่องฝากไว้ก่อนเถอะฉันจะเอาคืนแกแน่ว่าแล้วรีบวิ่งตามชายหนุ่มไปติดๆทำไมไม่รีบตามเจ้านายเธอไปล่ะหรืออยากโดนตบอีกคนลินดาชะงักแบบหวาดหวาดเมื่อโดนอีกฝ่ายหันมาเล่นงานตน ดังนั้นจึงรีบถอยออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วเช่นกันตอนเย็นนะบนดาดฟ้าเรือซึ่งจัดให้ลูกค้าขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์หรือนั่งรับประทานอาหารบรรยากาศเย็นๆแบบธรรมชาติทำให้ลูกค้าหลายคนขึ้นมาเยอะแยะทีเดียวโต๊ะหนึ่งในนั้นมีของปวริศด้วยเหมือนกันและที่แน่ๆมีเนตรนภากับทิพัชนันนั่งรวมอยู่ด้วยสองสาวเขม่นตาใส่กันอย่างไม่มีใครยอมใครเลยเห็นแล้วกลัวว่าจะเกิดสงครามฝ่ามืออีกจริงๆขอโทษครับ ไม่ทราบว่าใช่คุณทิพัชนันหรือเปล่าครับจู่ๆมีชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่งใบหน้าออกไปทางตีทว่าหล่อเหลาเอาการก้าวเข้ามายังโต๊ะด้วยรู้สึกว่าคุ้นหน้าผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้เหลือเกินเพราะเขาเคยไปติดต่อเรื่องธุรกิจกับเธอบ่อยๆนั่นเอง ที่พัชนันรีบหันไปทันทีเพราะคุ้นในน้ำเสียงของใครคนนั้นเหมือนกันอ้าวคุณปกรณ์เองหรือคะเธอจดจำเขาได้ในแวบแรกรู้สึกดีใจที่เจอคนรู้จักที่นี่เป็นคุณนันจริงๆด้วยแล้วนี่มาเที่ยวหรือครับเนี่ยเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจไม่นึกว่าจะเจอเธอบนเรือสำราญแห่งนี้เลยด้วยซ้ำค่ะ ตอบแต่ไม่ค่อยจะเต็มเสียงเท่าใดนักส่วนชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงข้ามทำตาขวางใส่แบบไม่พอใจมาเรื่องงานหรือเปล่าครับถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเช่นเคยกระทั่งได้ยินเสียงกระแอมของปวริศทำให้ปกรณ์รู้ตัวว่าลืมทักเจ้าของเรือไปเสียสนิทสวัสดีครับนายหัวฤทธิ์คุณเนตรคราวนี้หันไปเอ่ยทักกับสองหนุ่มสาวทั้งสองทักทายกลับด้วยรู้จักกันมาก่อนนั่นเอง
เชิญนั่งก่อนสิครับ เรากำลังจะรับประทานอาหารพอดี
ปวริศเป็นคนเอ่ยชวนอาคันตุกะผู้เข้ามาใหม่
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับนายหัว
หนุ่มตี๋สุดหล่อนั่งลงบนเก้าอี้ซึ่งยังว่างทันทีแต่คนที่เชิญกลับแอบทำหน้าไม่พอใจเสียเอง
ไม่อยากรู้นะครับว่าคุณนันจะขึ้นมาบนเรือของนายหัวริสเหมือนกัน มากับคุณอาหรือเปล่าครับ
ท่านกลับไปแล้วค่ะ
พยายามปัดและสร้างเรื่องให้ดูสมจริงเขาจะได้ไม่ถามซอกแซกจนความแตก
แล้วตกลงมาเที่ยวหรือว่ามาเรื่องงานครับ
เรื่องงานครับ
ประโยคนี้ปวริศเป็นคนตอบเสียเองด้วยอยากมีส่วนร่วมนั่นเองส่วนเนตรนภาเริ่มชักสีหน้าไม่ชอบใจที่ชายหนุ่มกล่าวออกมาเช่นนั้น
แสดงว่าในอนาคตไม่ไกลไม่ไกลนี้นายหัวอาจทำธุรกิจร่วมกับคุณนันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ไม่แน่ครับ ถ้าเธอทำให้ผมพอใจ
ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หญิงสาวรู้ว่าความหมายลึกๆนั้นคืออะไรดวงตาคู่สวยหันไปมองคนเอ่ยอย่างไม่พอใจนักบ้าจริงๆมาพูดเรื่องแบบนี้ได้
แล้วนี่คุณนันจะกลับเมื่อไหร่ครับ
เรือเข้าฝั่งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละค่ะ
ตอบโดยไม่สนใจสายตาของเจ้าของเรือที่ทอดมายังตนอย่างจะกินเลือดกินเนื้อเลยสักนิด
งั้นกลับพร้อมผมก็ได้ครับ พอขึ้นฝั่งผมก็จะตรงดิ่งกลับกรุงเทพเลย
ปกรณ์เสนอหญิงสาวพยักหน้าเห็นด้วยอย่างน้อยตอนนี้ก็มีที่พึ่งแล้วหนึ่งคนแถมยังเป็นคนรู้จักกันอีกด้วย
คงยังกลับตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะเรายังคุยกันได้ไม่ถึงไหนเลย โปรเจกต์ที่จะทำยาวครับ ขั้นตอนเยอะแยะ
ขั้นตอนเยอะแยะอย่างนั้นเหรอคะ แล้วตกลงแม่นี่เป็นใครกันแน่คะ
เนตรนภาทวนคำพูดของชายหนุ่มด้วยความขุ่นเคืองอย่างที่สุดเห็นเห็นอยู่ว่าเป็นนางบำเรอชั่วคราวของปวริศไงมาบอกว่าจะมาร่วมทำธุรกิจกันเสียได้
เธอเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่ผมกำลังจะตัดสินใจร่วมลงทุน
ปวริศสวนกลับไปอย่างรวดเร็วด้วยไม่อยากให้หญิงสาวเสียหายไปมากกว่านี้นั่นเองชายหนุ่มเองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุใดถึงได้กล่าวออกมาเช่นนั้นเขาไม่จำเป็นต้องสนใจเสียด้วยซ้ำว่าเจ้าหล่อนจะรู้สึกอย่างไรและนั่นทำให้เนตรนภาเกิดอาการไม่พอใจเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัวทีเดียวอีกทั้งสายตาคมที่ตวัดเชิงปรามทำให้เธอทำอะไรไม่ได้นอกจากนิ่งเงียบด้วยความเจ็บใจอยู่เช่นนั้น
ไม่ทราบว่าคุณประกรณ์เข้าไปข้างในหรือยังครับ
ปวริศถามหมายถึงบ่อนข้างในนั่นเอง
อ๋อครับ แค่เดินชมนิดๆหน่อยๆครับ ยังไม่ได้เร่งอะไร
แล้วสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เล็งๆไว้หลายอย่างครับ มาที่นี่ก็เพื่อคลายเครียด เผลอฟลุกอาจจะได้เป็นเศรษฐีได้กัน
เชิญตามสบายเลยนะครับ ถ้าไม่พอยังไงเรียกคนของผมได้ทันที ผมให้เครดิตคุณประกรณ์เต็มเพดานเลย
ว้าว ขอบคุณมากเลยครับ
เอาเป็นว่ากินข้าวเย็นกับเรานะครับ จะได้คุยกันด้วย
ยินดีครับนายหัว
ทิพัชนันพินิจคำพูดสนทนาของสองหนุ่มอยู่ว่าปวริศกำลังมีแผนอะไรหรือเปล่า ยิ่งเห็นสายตาคมตวัดมาที่เธอแวบหนึ่งแบบมีเลศใน เธอยิ่งรู้สึกไม่ไว้วางใจหลังจากปกรณ์แยกตัวจากไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพอพ้นร่างของอาคันตุกะเนตรนภาจึงหยุดเดินแล้วรีบหันมาถามปวริศทันทีทำให้ทุกคนต้องหยุดก้าวเดินตามไปด้วย
ฉันต้องการคำตอบที่แท้จริง ว่าแม่นี่เป็นอะไรกับคุณกันแน่คะฤทธิ์แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงบอกว่าจะมาร่วมทำธุรกิจด้วย
ผมก็พูดให้มันดูดีเท่านั้นเองแหละ ไม่อยากให้ผู้ชายคนนั้นไปพูดให้เธอเสียหาย
ถ้อยวลีนั้นทำให้ทิพัชนันเจ็บจี๊ดขึ้นมาไม่น้อย ส่วนเนตรนภายิ้มเยาะด้วยท่าทางสะใจกับคำตอบนั้น
มันไม่จำเป็นสักนิด ในเมื่อแม่นี่ไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้ จนต้องเอาตัวเข้าแลกเอง
ทิพัชนันฟังสองหนุ่มสาวสนทนาไปมาเงียบๆรู้สึกสะอึกทุกครั้งเมื่อได้ยินประโยคดูถูกเช่นนี้ แต่ต้องเก็บอาการไว้นี่หากปกรณ์รู้ว่าที่เธอยังไม่กลับกรุงเทพมหานคร เป็นเพราะยังต้องบำเรอตัณหาให้เจ้าของเรือด้วย เพราะถูกจับมาในฐานะตัวประกันเพื่อล้างแค้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของบิดา เขาจะมองเธออย่างไร
แล้วนี่ เธอจะตามมาทำไมไม่ทราบยะ กลับห้องตัวเองเสียสิ มาเดินตามอยู่ทำไม
คนโดนเอ็ดหันมามองก่อนจะเชิดคางขึ้นแล้วว่า
ฉันยังไม่ได้รับคำสั่งให้ไปไหน เพราะคนที่จะบอกให้ฉันไปหรืออยู่ คือคนคนนี้
ประโยคหลังตวัดสายตาขึ้นมองคนตัวสูงใหญ่กว่าซึ่งยืนสะดุ้งอยู่ข้างๆปวริศกำลังคิดว่าแม่เจ้าประคุณจะแผลงฤทธิ์อะไรอีกยิ่งรู้ว่าเจ้าหล่อนเอาเรื่องและไม่ยอมใครๆเลยก็ตามแต่ที่ศิโรราบให้เขาเป็นเพราะเหตุผลเดียวคือเรื่องของพ่อเท่านั้นนอกนั้นเจ้าหล่อนพร้อมจะแผลงฤทธิ์ใส่ทุกคนหากเข้ามาเรื่องเช่นกัน
แต่ก็น่าจะรู้นี่ว่าตอนนี้ฉันกับคุณริสอยากจะอยู่กันตามลำพัง
แล้วนายหัวว่ายังไงล่ะคะ
อยู่นี่แหละ
คำตอบนั้นทำให้เนตรนภาถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียว
ทำไมต้องให้อยู่ด้วยคะ ถ้าจะบำเรอบำรานกันในระหว่างนี้ฉันจะไม่ว่า แต่ตอนนี้ฉันต้องการความเป็นส่วนตัว และมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกถ้าฉันแต่งงานกับคุณแล้ว
ถามอย่างมีอารมณ์เต็มที่พลางจ้องหน้าของสาวคู่อริอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ
แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไง ว่าแฟนของคุณเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก ผู้ชายร้อยทั้งร้อย หากได้ลิ้มลองแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนสันดานเดิมหรอกนะคะ
กล่าวแทรกออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายโมโหเสียอย่างนั้น ชายหนุ่มส่ายหน้าเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆว่าทิพัชนันจะต้องพูดอะไรสักอย่างเพื่อทำให้เนตรนภากระเบิดจนทนไม่ได้แน่ๆ
ฉันจะบอกเรื่องนี้กับผู้ใหญ่
ทิพัชนันเบ้ปากด้วยท่าทางพอใจ ฮึยุขึ้นเสียด้วย
คุณอย่าเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องไปให้ผู้ใหญ่รับรู้ได้ไหม แค่นี้พวกเขาก็งานยุ่งมากพออยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้มันสำคัญ ถ้าคุณไม่เลิกนิสัยแบบนี้ แล้วฉันจะมีความสุขได้ยังไง
คุณก็รู้ว่าผมเป็นยังไง น่าจะรับได้ ในเมื่ออยากจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ต้องยอมอะไรบ้างสิ คุณก็รู้ว่าผมเป็นยังไง น่าจะรับได้ ในเมื่ออยากจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ต้องยอมอะไรบ้างสิ
กล่าวด้วยความอัดอั้นหลังจากเก็บเอาไว้นาน คราวนี้เนตรนภาชะงักอึ้งไปเลยเช่นกันด้วยไม่เคยเห็นเขาเป็นเช่นนี้มาก่อนนั่นเอง
แสดงว่าคุณจะไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่มีคำตอบจากปากปวริศเขารู้สึกเอือมระอากับนิสัยของเจ้าหล่อนในข้อนี้มานานแล้ว แต่ที่ไม่พูดเพราะผู้ใหญ่ขอร้องมาหลายครั้งแล้ว ถามว่าเขาชอบเธอไหมก็อยู่ในระดับหนึ่งเพราะเจ้าหล่อนหน้าตาสวยกระทั่งเคยได้รับตำแหน่งนางงามมาแล้ว แต่หากได้รู้นิสัยของเธอแล้วละก็ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยอาจจะพากันส่ายหัวกันไปเลยทีเดียว
งั้นคุณก็เตรียมแก้ตัวให้ดีๆแล้วกัน
แต่ผมไม่รับประกันนะ ว่าหลังจากนี้เราจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
สวนกลับอย่างรวดเร็วเล่นเอาเจ้าตัวซึ่งคิดว่าการขู่ในลักษณะนี้ได้ผล แต่กลับต้องมาชะงักเสียเอง
หมายความว่ายังไงคะ
ผมจะไม่พูดซ้ำ คุณได้ยินยังไงก็อย่างนั้นแหละ
แล้วคุณคิดว่าคนอย่างฉันจะยอมงั้นเหรอ คอยดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะทำยังไง ผู้ใหญ่จะรู้หรือไม่รู้ มันก็ขึ้นอยู่กับผมอย่างเดียวเท่านั้น พวกเขาตัดสินใจแทนผมไม่ได้หรอก
เนตรนภาเม้มริมฝีปากแน่นโกรธแทบเต้นเร่าๆก่อนจะหมุนตัวหันหลังเดินกลับไปห้องของตน ส่วนพัชนันรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่ชายหนุ่มกล่าวกับแฟนของตนเองเช่นนั้น แล้วตอนนี้ก็เริ่มเสียใจนิดๆที่ผู้หญิงคนนั้นรามือไวเกินไปหน่อย
มองทำไม
เปล่าเสียหน่อย
งั้นคุณก็กลับไปได้แล้ว ผมจะเคลียร์งานตรงนี้สักครู่
ว่าพลางสาวเท้าออกไปก่อนหญิงสาวมองตามร่างสูงอันแสนสง่านั้นด้วยความไม่เข้าใจ ตกลงนี่เขาคิดจะทำอะไรกันแน่นะ พอหันกลับมาก็จะเอ๋เข้าให้กับลินดาพร้อมกับสายตามินเมียอย่างเหยียดหยัน
แหม เธอนี่ช่างสามารถนะ ที่ทำให้แฟนเขาทะเลาะกันได้ ขอบใจที่ชม แต่ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นตอนที่ฉันมาเสียหน่อย
เดี๋ยวเถอะ พอนายหัวเบื่อ เธอก็จะกลายเป็นหมาตกกระป๋อง ฉันก็อยากจะให้เวลานั้นมาถึงเร็วๆเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องหายใจร่วมกับคนจิตใจไม่ดีแถวนี้
นี่เธอหมายถึงใคร อยากจะรับก็รับไปสิ พูดแบบนี้อยากมีเรื่องงั้นหรอ ก็ลองเข้ามาสิ อย่าลืมว่านายหัวของเธอ ฉันก็ตบมาแล้ว ตบขี้ข้าอีกสักคนคงจะไม่เหลือบากว่าแรงหรอก
ลินดาชะงักเท้าสองจิตสองใจที่จะเดินเข้าหาดูจากสายตาแล้วท่าทางเอาจริงเอาจังทีเดียว ตัวใหญ่กว่าก็จริงแต่ถึงขนาดกล้าทำร้ายเจ้านายของตนได้ ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะ
เป็นคำขู่ที่ไม่เข้าท่าเอาเสียเลยนะ ในหัวของฉันน่ะ หรือจะยอมให้ผู้หญิงกระจอกกระจอกอย่างเธอทำร้าย ปากมันกล้า จัดการมันให้หายซ่าทีสิ
เสียงหนึ่งทางด้านหลังเอ่ยแทรกขึ้น ทำให้ทิพัชนันหันกลับไปมองพบเนตรนภากำลังก้าวเข้ามาหาพอดี
ฉันก็หมั่นไส้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เรื่องมาก ทำราวกับว่าตนเองสำคัญนักหนา นั่นน่ะสิฤทธิ์น่ะเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เห็นของเล่นชิ้นใหม่ก็เห่ออยู่พักๆ เดี๋ยว2-3 วันก็จะเบื่อไปเอง ฉันถึงไม่ห้ามยังไงล่ะ
แต่ที่ฉันได้ยินนั่นไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมหรอ เอาผู้ใหญ่มาขู่ให้เขายอมตัวเอง ช่างหน้าไม่อายจริงๆ
คนฟังแทบกรี๊ดแตกเมื่อพูดแทงใจดำ เจ้าหล่อนก้าวเข้ามาหาก่อนจะฟาดฝ่ามือไปยังใบหน้าของทิพัชนันอย่างแรง
จับมันเอาไว้
ลินดารีบเข้ามาประกบหลังคว้าต้นแขนของทิพัชนันเอาไว้ เธอพยายามดิ้นรนแต่ในเมื่อถูกรุมอยู่เช่นนี้ก็มีแต่เสียเปรียบ ดังนั้นพอเนตรนภาก้าวเข้ามาหาอีกจึงใช้เท้าตัวเองถีบหน้าท้องของอีกฝ่ายจนล้มหงายไม่เป็นท่า พร้อมทั้งสลัดจากการเกาะกุมทางด้านหลังแรงๆ 2-3 ครั้ง จึงหลุดออกมาเป็นอิสระได้ไม่ยาก ลินดามัวแต่ตกตะลึงอยู่ไม่ทันคิดว่าฝ่ามือของคนที่ตนล็อกไว้เมื่อครู่จะมาหาตน รู้ตัวอีกทีเมื่อถูกกระทบเสียงดังฉาดจนหน้าชาเห็นดาวรอบหัวไปแล้ว
คิดว่าฉันจะหมูอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะหล่อน
ชนเข้าให้กับลินดาซึ่งกำลังลุกขึ้นมาพอดีสองสาวล้มลุกคลุกคลานแบบไม่เป็นท่า เป็นที่สะใจของคนทำเสียยิ่งนัก เธอเบ้ปากก่อนจะหันหลังเดินจากไป แต่ยังไม่ทันไรก็ถูกกระชากเส้นผมหงายกลับมา ดังนั้นจึงเกิดการตะลุมบอลกันอีกครั้ง ดูวุ่นวายไปหมดเสียงกรีดร้องลั่นไปทั่วบริเวณ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เสียงที่ดังขึ้นทำให้สามสาวอารมณ์เดือดหยุดชะงัก และเป็นจังหวะที่ทิพัชนันเป็นฝ่ายได้เปรียบพอดี เนรนภากับลินดาจึงเรียบหาออกมาฟ้องชายหนุ่มทันที
ก็แม่นั่นน่ะสิคะ มาหาเรื่องเนตรก่อน ใช่ไหมลินดา
ประโยคหลังหันไปหาสาวใช้บนเรือของเขา ที่บัดนี้อาการโดยรวมฟกช้ำดำเขียว พอๆกับคนช่างฟ้องเช่นกัน แต่เจ้าหล่อนเพียงแค่พยักหน้าเบาๆ แล้วหลบหน้าด้วย เพราะรู้ตัวว่ากำลังโกหกนั่นเอง
คุณกลับเข้าไปในห้องแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วออกมาทำไมที่นี่
ปวริศหันไปถามเนตรนภาด้วย ไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นที่เจ้าหล่อนเอ่ยอ้าง
คุณไม่เชื่อฉันอย่างนั้นหรอคะ ว่ามันเป็นคนเข้ามาตบตีฉันก่อน คุณดูสิคะ ฉันกับลินดาเจ็บระบมไปทั้งตัวหมดแล้ว
ชายหนุ่มส่ายศีรษะไปมา รู้ว่านี่เป็นการเล่นละครของอีกฝ่ายนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นสองรุมหนึ่ง แต่ฝ่ายที่มีอยู่แค่คนเดียว กลับไม่เห็นร่องรอยบาดเจ็บ นอกจากอาการเหนื่อยหอบจากการออกกำลังเมื่อครู่เท่านั้น
เจ็บก็ไปทำแผล
อะไรนะคะ เอ่ยถาม ยังไม่อยากจะเชื่อ ทั้งทำที่ตนดูหมดสภาพขนาดนั้น เขายังไม่คิดจะเข้าข้างเลยสักนิด แบบนี้มันน่าเจ็บใจนัก
คุณกลับไปที่ห้องก่อนเถอะ
ประโยคนี้หันไปบอกที่พัชนัน หญิงสาวเหลือบมองสองสาวนั้นแวบหนึ่ง ก่อนจะหมุนตัวเดินไปยังห้องของตนเอง ทำไมคุณให้แม่นั่นไปง่าย ๆ อย่างนั้นคะ แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นคนเจ็บนะ
อย่าให้ผมต้องพูดเลยนะ ว่าคนที่เข้ามาหาเรื่องก่อนน่ะ เป็นใคร
เนตรนภาชะงักกึก หากมองดูจากสถานการณ์แล้ว คิดว่าตนเป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่นอน แต่ก่อนหน้านี้เขาเห็นเธอกลับไปห้องแล้ว แต่การทะเลาะวิวาทมาเกิดขึ้นตรงที่เขาแยกออกไปเมื่อครู่พอดี แบบนี้เป็นใครก็อ่านเกมออก
แต่มันทำร้ายฉัน
คุณมีกันตั้งสองคนไม่ใช่เหรอ รุมคนคนเดียว แต่ดันได้รับบาดเจ็บแบบนี้มันน่าอายนะ
ฉันถามจริงเถอะ แม่นี่มีดีอะไรนักหนา คุณถึงได้ปกป้องมันนัก ไหนว่าเป็นแค่นางบำเรอยังไงล่ะ ส่วนฉันน่ะ จะต้องเป็นเมียคุณในอนาคตทำไมไม่ให้ความสำคัญบ้าง
เรื่องนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เอาไว้เราแต่งงานกันก่อน คุณถึงเอาสิทธินั้นมาอ้างกับผม ตอนนี้คุณพยายามอยู่นิ่ง ๆ เถอะ ผมไม่อยากให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ ลินดาจัดการทำแผลให้คุณเนตรภาด้วย
ประโยคหลังหันไปทางสาวใช้ที่ก้มหน้าอยู่ไม่ไกลนัก เจ้าหล่อนรับคำแต่โดยดี ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาเจ้านาย ซึ่งมองตนอย่างตำหนิที่ปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
อย่าบอกนะ ว่าคุณจะไปหานางนั่น
คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าผมจะไปไหน ตอนนี้คุณจัดการแผลให้เรียบร้อยก่อนเถอะ
ชายหนุ่มว่าจบก็ก้าวเดินจากไป
คุณเนตรอย่าไปยอมนะคะ
เรื่องอะไรจะยอมง่ายๆ ในเมื่อฉันมาก่อน มันเป็นแค่นางบำเรอ คู่นอนชั่วคราวกระจอกกระจอก เทียบกับฉันไม่ได้หรอก
กล่าวด้วยน้ำเสียงริษยา ก่อนจะบอกให้ลินดาไปเตรียมยามาทาให้ตนในห้อง ติดตามกันต่อที่ EP 7 ตอนได้รับอิสรภาพเสียที อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ